สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I WIN Official อิชิอิลั่นไม่หวั่นแม้เจองานหิน หวังพาทีมชาติไทยทำผลงานแจ่ม มาซาทาดะ อิชิอิก้าวไม่หวั่นแม้เจองานหนัก หวังพาทีมชาติไทยทำผลงานแจ่ม สอง เกมท้าย รอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยจะเข้าต่อกรกับโอมานและซาอุดิอาระเบียให้ได้ตามเป้า เพื่อผู้เล่นคนที่ สิบสอง ที่เชียร์สุดหัวใจทั้งที่ไทยและที่เชียร์ไปตามถึงณดินแดนไข่มุกแห่งเปอร์เซีย โดยมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชใหญ่ของทีมชาติไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังการฝึกซ้อมประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ก่อนจะพาทัพช้างศึกลงเตะในเกมที่ สอง ของกลุ่ม F โดยจะพบกับโอมานในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ที่ประเทศกาตาร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ โดยเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นวัย ห้าสิบหก ปีได้กล่าวว่า ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เชียร์อยู่ที่ประเทศไทยมากๆครับและที่สำคัญผมทราบมาว่ามีแฟนบอลจากประเทศไทยตามมาเชียร์ถึงกาตาร์อย่างมากมาย โดยในเกมแรกเราเอาชนะคีร์กีซสถาน สองต่อศูนย์ ได้ก็เป็นเพราะกำลังใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เชียร์พวกเรา อดีตกุนซือของคาชิมะแอตเลอร์ชุดแชมป์เจลีก สองพันสิบหก ได้กล่าวปิดท้ายอีกว่า นักฟุตบอลของเราทำงานกันอย่างหนักจนเก็บชัยชนะในเกมสำคัญที่ผ่านมาได้ แน่นอนเกมที่เหลือกับโอมานและซาอุดิอาระเบียนักฟุตบอลของเราจะสามารถช่วยกันทำได้ตามเป้าหมายเช่นกันฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์พวกเราด้วยครับ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ